จ้าเอากล้องเอากล้องไว้นะ ฮัลโหล
ฮัลโหลตอนนี้กำลังอยู่ที่หมู่บ้านสตรีดีเด่นกำลังไทยครีอยู่จากนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะไทยครี
ตอนนี้เราทำอะไรคะทำอะไรนะครับ
ไทยครี
อะไรนะ
ไทยครี
ใช่ครีโอเค อันนี้ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อย
วิ
วิอ่าน้องวิทำอะไร อันนี้คืออะไรครับ
กิลีด
<laughs> อะไรนะ
กิลีด
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่านี่ครี
ครี
เออครีโอ้ my god
ตอนนี้กำลัง
อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
กำลังโด่งดังในย่านธุรกิจของอเมริกานะคะครี
อ๋อ เหมือนแอมเวย์ปะ
ไทยครี
อ๋อครี
ใช่ หมู่บ้านกุลสตรีเด่นเยอะมากครี
เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับขอแนะนำอุปกรณ์บ้าง
ก็จะมี
ขอให้ขอน้องน้องคุณซีดีเด่นแนะนำ
คันชาน
อะไรนะ
คันชาน
คานชาน
yeah
อ๋อนี่คือนี่คืออะไรนะ
คันชาน
อ๋อคานชาน
ก็จะ
แล้วอันนี้ล่ะ
คือก็คือ
คือคืออะไรนะเป็นเป็นของมาจากญี่ปุ่นปะ
ใช่ก็คือ
อ่าอ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่
ก็คือ
ก็คืออ๋อก็คือ
แล้วก็ มาแบด
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็
มาแบด
นี่คือ
มาแบด
นี่คือมอบะ
มาแบด
นะครับ อันนี้คือ อันนี้ของน้องวิเวียนได้ได้เยอะมาก
เราก็เราก็จะอาหารมันก็คือ
ในจุดนี้
อาหารมันก็คือ
ดูตัวมัน
อาหารมันก็คือต่อข้าว
จอข้าว
yes
ตอนมันขึ้นมาเพราะ
มันขึ้นมากิน
มันมันมันมากิน
น้ำขัง จากข้าของมา
อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ
คิริ
อะไรนะ
คิริ
คิริ
แล้วก็คันชาน
คันชานดูคันชานก่อน
คันชาน
นี่คือคันชานนะครับ
แล้วก็มะแบด
มอแบะ
แล้วก็
อันนี้ล่ะ
คือคือ
<laughs> มาจากประเทศยี่อะไรนะ
แล้วก็ ประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วก็อาหารคิริก็จะเป็น ต่อข้าว
คิรีอาหารของคิรีก็จะเป็น
ข้าวข้าว
ชาวขาว
yes
และก็น้ำค้าง คิรีคิรี
สวัสดีค่ะ
I just woke up from a fuzzy dream. You never would believe the things that I have seen.